การตั้งช่องบันทึกความจำ ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู ปิดเครื่อง กดปุ่มโมนิและอัพพร้อมกัน แล้วเปิดเครื่อง หน้าจอจะปรากฏคำสั่ง Save แล้วให้กดปุ่ม High Low หนึ่งครั้ง หน้าจอจะปรากฏช่องบันทึกความจำตั้งแต่ แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ให้กดปุ่ม Up Down เพื่อเลือกช่องบันทึกความจำที่ต้องการ และเมื่อได้ช่องบันทึกความจำที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม พี ที ที เพื่อเลือกช่องบันทึกความจำ จากนั้นจะปรากฏจุดไข่ปลาที่หน้าจอ ให้กดปุ่ม High Low เพื่อตั้งความถี่ที่ต้องการโดยใช้ปุ่ม Keypad และเมื่อได้ความถี่ที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม พี ที ที หน้าจอจะปรากฏสัญลักษณ์ Off จากนั้นให้กด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง หน้าจอจะโชว์ความถี่ที่เราได้ตั้ง และให้กด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏ Off จากนั้นกด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏ Add ที่หน้าจอแสดงผล ให้กด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง จะขึ้น High และกด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏ N ที่หน้าจอ ให้กดฟังก์ชันเพื่อยืนยันการทำงาน จากนั้นให้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการตั้งช่องบันทึกความจำ